มึงแน่ใจนะไอ้ไพว่ามันจะใช้ได้ผล
เชื่อมือกูดิวะเรื่องคำนวณเนี่ยกูไม่เคยพลาดอยู่แล้ว
พร้อมยังพี่
เดี๋ยวระเบิดทั้งหมดมันจะทำงานพร้อมกันสมบัติทั้งหมดของมันจะหล่นมันที่นี่ จากนั้น เราก็จะหนีไปอย่างไร้ร่องรอย
โอ้ยมึงพูดโคตรง่ายเลยเพื่อน
ไป เคลียร์ถังก่อนดีกว่า
ไปเคลียร์ดิเอา ไป
ได้ชิปครับ ขอบคุณครับ อุ้ยโทษครับพี่โทษพี่เป็นไรไหมครับไม่เป็นไรพี่เป็นไรเปล่า
ไป
อะไรนะครับ เดี๋ยวเราแยกย้ายสำรวจกันอีกรอบกันนะหมู
ครับ
จากนี้ไปนับถอยหลัง3 นาที หาที่กำบังก่อนดีกว่าปะ
เป็นไงหมู่
ทุกอย่างปกติไม่มีอะไรผิดสังเกตครับ
แต่อย่าเพิ่งวางใจนะผมรู้สึกสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้
ครับสารวัตร
ไอ้ไผ่ชิบหายแล้วระเบิดไม่ทำงาน แล้วเนี่ย
เดี๋ยวทางไหน
เสียงระเบิด
หวยแล้วไง ผู้กำกับห้องเก็บเงิน
ไป
เฮ้ย พวกเราแม่งโคตรโชคดีเลยอะ เซฟไม่ต้องเปิดไว้มึงเปิดให้เสร็จเลย
เรื่องคำนวณไว้ใจกูไปเอาถุงมา
ไปแล้วเว้ยไปเร็ว มาเร็ว ไอ้ดำ
มาพี่ อะไรพี่
เฮ้ย ข้างล่างผู้กำกับ
ไป
ผู้กองตามผมมา
ไป ไป
เฮ้ยไอ้หมอม ระเบิด
ไป
เฮ้ย
ระเบิด
ไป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 
ไปเว้ย
พี่เร็ว
ไอ้หลำไปเบียง
ผู้กำกับระเบิดควัน
โถ่เอ้ย
ตามผมลงไป
อย่าเพิ่งดับมันอาจจะเป็นกับดัก ผู้ชัย
ครับ
ให้คนไปเช็คแผนผังว่าอุโมงค์ข้างล่างเนี่ยทางออกไปโผล่ที่ไหน
ครับสารวัตรต้องการกำลังเสริมหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับผู้กำกับข้างล่างอาจจะมีกับดัก ขอผมไปคนเดียวก็พอครับ
พี่ถูกไหม
เฮ้ย มา
มาเว้ย เดี๋ยวมึงสองคนเอาเงินไปซุกไว้ในรถเบสสีตามแผนเลยนะเว้ย
งั้นเราเจอกันที่หลังนะพี่
เออระวังตัวด้วย
ไป
โชคดีพี่
ทำไป
สารวัตร ข้างล่างเป็นยังไงบ้าง รายงานด้วย
พวกมันไปหมดละ แต่ผมไม่รู้ว่าข้างล่างนี้จะมีกับดักอะไรอีกหรือเปล่า ผมหมายถึงพวกระเบิดนะ เดี๋ยวยังไงจะขอลองเช็คดูก่อน เดี๋ยวจะรายงานไป
ฟิตดีเหลือเกิน
ทะเบียนรถใครวะ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย รถหาย คุณชาย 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 คุณชายก็หาย รถก็หาย ชิบหาย
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เงินบ่อนไอ้เหลียว ชิบหายแล้วกู